ในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูเกมแนวเอาชีวิตรอดกันบ้างค่ะ ทางอิงก็ขอเอาใจคนที่ชอบเกมแนวนี้กันเลย กับเกมมาใหม่ที่มีธีมเรื่องราวดูน่าสนใจ อย่างเกมที่มีชื่อว่า HeatWave นับว่าเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดผสมการวางแผนที่ดูผิวเผินแล้วคุณอาจจะมองว่ามันง่าย แต่มันไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยค่ะ ทางผู้เล่นจะได้มาเอาตัวรอดและใช้ชีวิตกันในโลกที่ล่มสลาย จากภัยธรรมชาติขนาดใหญ่ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะ ขณะประเทศมหาอำนาจยังไม่สามารถต้านทานได้ เราจะได้มาผจญภัยกันในช่วงยุค 2080 เมื่อเหล่ามนุษย์ต้องดิ้นรนในการเอาชีวิตรอดในแต่ละวันให้ได้ แล้วก็พวกเขาต้องมาเผชิญหน้ากับอุปสรรคขวากหนามในการใช้ชีวิตในแต่ละวันซึ่งตัวเกมนี้ก็ได้ใส่ความท้าทายเข้ามาเพิ่มเติม ทางผู้เล่นจะต้องมาวางแผนกลยุทธ์เพื่อดึงจุดได้เปรียบและก็จุดด้อยของกำลังพลของเราในการเผชิญหน้ากับเหล่าศัตรูผู้ไม่หวังดี ที่ต้องมาแข่งแย่งทรัพยากรในโลกใบนี้ ในด้าน gameplay นั้นก็ทำออกมาแบบ real-time เลยค่ะ ทางผู้เล่นต้องอาศัยการสังเกตและก็สภาพแวดล้อมในแต่ละฉาก แล้วก็ยังมีระบบการสร้างสิ่งของ สร้างอาวุธอุปกรณ์ในการเอาตัวรอด เพื่อป้องกันเหล่าศัตรูที่มารุกราน ในการแย่งชิงพื้นที่ของเรา ซึ่งเราต้องจัดสรรกองทัพผู้ที่มีฝีมือของเราไว้ให้ดีเลยค่ะ และก็ต้องคอยระวังเรื่องของสภาพอากาศที่แปรเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าสิ่งนี้มันอาจจะส่งผลกระทบกับความเป็นอยู่ของเหล่าผู้เอาชีวิตรอดได้ในส่วนของทรัพยากรภายในเกมนี้ก็จะมีอยู่อย่างจำกัดนะคะ โดยทางผู้เล่นจะต้องผ่านอุปสรรคแย่งชิงกับทางผู้คนอื่นๆ เพื่อสะสมทรัพยากรไว้ดำรงชีพ พร้อมช่วยเหลือผู้ที่รอดชีวิต ขยายอาณาเขตแคมป์ที่พักของเราให้เป็นชุมชนที่ใหญ่ขึ้นค่ะ ส่วนตัวเกมนี้ยังไม่ได้มีวันกำหนดเปิดให้บริการแต่อย่างใด แต่ว่าจะมีแผนเปิดให้บริการบนเครื่องเล่น PC และบน Nintendo Switch ในปี 2022 หากใครที่อยากจะรู้จักเกมอื่นๆอีก หรืออยากจะหาเกมเล่น อย่าลืมไปติดตามช่อง VisualGamerTH แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยค่ะ